แมวเหมียว แมวเหมียวทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีมาทางนี้ใครเอ่ย ทองอันนี้คือดำ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย หลวงปู่ไม่ค่อยได้เรียกชื่อบ่อยๆก็ จะลืมชื่อซะแล้ว เพชรดำน้อย นู้นทองหางลายนอนอยู่นั่น ทองหางลาย บุญชอบกำลังมา บุญชอบกำลังมาเดินตามมาด้วย ทองอะไรลูก ทองหางยาว ทองยาวเนาะ วันนี้หลวงปู่ก็ เก็บกวาดทำความสะอาดเช่นเดิมเช่นเคยครับ วันนี้วันครอบครัว ญาติธรรมเขาก็ไปรดน้ำดำหัว ญาติผู้ใหญ่กันเนาะ ญาติผู้ใหญ่กัน ก็เสร็จเสร็จจากญาติผู้ใหญ่แล้วก็คงจะเข้ามาดำหัว สรงน้ำพระที่วัดโป่งชัยนะ คิดว่านะ <laughs> ถ้าไม่ไปที่อื่นก็คงมาที่นี่เพราะที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเคยอยู่ที่นี่มาก่อน ถ้าลูกหลาน มีความคิดถึง บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ก็จะมาสละสลุง รดน้ำดำหัวกันที่นี่ครับ ในระหว่างนี้ยังไม่มีใครมาหลวงปู่ก็ ทำงานหลวงปู่ไปเนาะ ทำทำแบบเช่นเคยนั่นแหละไม่ได้มีอะไร เปลี่ยนแปลงจากเดิม เพียงแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เป่า เดี๋ยวจะเก็บ เก็บฝักจามจุรีนี่นะ ฝักจามจุรีนี้ใส่รถเข็นนี้ เอาไปรวมกันไว้ในสถานที่ที่ ไม่เกะกะ เพราะฝักจามจุรีนี่ ยังร่วงอยู่เรื่อยๆ อันนี้ใคร ว้ายดำหนวด <laughs> แพนด้าดำหนวด ดำหนวดเมื่อวานทำตกใจนอนนิ่ง วันนี้เอามาอ้อนหลวงปู่แล้ว เดี๋ยวใช้ เก็บ ฝักจามจุรี ที่ร่วงหล่น ริมๆไม่เก็บนะเก็บเพราะตรงที่เป็นถนนทางเดินทางเดินเนี่ยนะ เพราะว่า รถเหยียบย่ำก็จะติดไปนะ ทั้งรถทั้งคนทั้งรองเท้าเดินก็ย่ำใส่ เหมียว เดี๋ยวมาช่วยเหรอ ช่วยหลวงปู่ใช่ไหมลูก เอาเก็บเก็บเก็บกันเลย เก็บฝักกันนี่ฝัก ฝัก เออ อืม อืมอ้อนทำไมกันเนี่ยฮะ อืม อืม เออเบียมาเบีย อืม อ่าเหมียว แมวเหมียวช่วยหลวงปู่กันใหญ่เลย ช่วยหลวงปู่กันใหญ่เลยเออ เออ <laughs> เหมียวอยากจะช่วยเหมือนกันนะเนาะ เหมียวอยากจะช่วย เหมียวเป็นเหมียวอยากจะช่วย เก็บก็ ดีเหมือนกัน ไม่ต้อง เป่าเพราะเป่าไม่ไป กวาดก็ต้องใช้แรง แรงหัวไหล่แรงแขน เก็บนี่ก็ ก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆก็ <sighs> มีอุปสรรคเหมือนกันนะ <laughs> มีอุปสรรคกับตัวเองเหมือนกัน เพราะตัวเรา ตัวหลวงปู่สูงด้วยเนาะตัวสูง ก็การลุกนั่งหัวเข่า ขาท่อนบน กับเข่า ก็ต้องใช้พลัง ใช้พลังพอสมควร แล้วก็ เลือดลม อาจจะ ทำให้ หน้ามืดได้ ลุกนั่งลุกนั่งลุกเร็วเกินไป หลังก็เจ็บทำให้เจ็บหลัง ก้มๆเงยๆให้เจ็บหลัง ลุกขึ้นเร็วหน้ามืด โอ้ยโอ้ยเหมียวก็มาครับ เหมียวก็จะมาพันขาหลวงปู่ทำไมหลวงปู่จะล้ม การก้มเงยเลือด ขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่พอ ทำให้ ทำให้เวียนหัวกัน เป็นหัวตาลายได้ เหมียวไม่ต้องมายุ่งเลยบอกแล้วฮะขึ้นรถไปเลย อ้อนกันจริง อ้อนทำไมอ่ะ อ้อนทำไม เหมียว อุ้ย เออ ปวดเอวแล้วเหมียวอุ้ยอุ้ย ปวดเอวแล้วเหมียวปวดเอวแล้ว เอาอ้อนทำไมเล่า อืม ไก่น้องไก่นะ ไก่ตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับ เออ อุ้ย พูดเดียว เดี๋ยวกูจะเหยียบนะไปเดินมาขาทำไมเล่า ไม่ต้องเดินมาอ้อน เดี๋ยว อืม ทำไมลูก เดี๋ยวอ้อน อืม อืม โอ้ย อุ้ย เดี๋ยวกูจะเหยียบเอาไว้ โอ้โห วาย ว้า อืม เหมียวอ้อนหลวงปู่ทำไมอ่ะ โอ้ยอ้อนเลย เออเหมียวอ้อนหลวงปู่ แมวเหมียวอ้อนหลวงปู่อยู่นี่ ปู่เก็บแล้ว เก็บตรงนี้แล้ว เอ๊ะไก่ทำไมตีกันอยู่ลูกฮะ ไก่ตีกันลูก เดี๋ยวไปไล่ไก่ก่อน ตีกันเขาก็เจ็บ เจ็บตัวที่ชนะก็ รอดไป ตัวที่แพ้ก็ป่วยเลย ป่วยบางครั้งถึงขั้น เสียชีวิตเลยเนี่ย หยุดเลยครับหยุดเลยเร็วเร็ว หยุด อ่าแยกกันแยกกันแยกกัน ไป ซ้อมอะไรกันมากมายลูกไม่เอาพอละ พอแล้วเนอะ อยู่ด้วยกัน ออกกำลังกายพอประมาณลูกพอละพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป อยู่กันที่ลูกอยู่ด้วยกันแท้ๆอยู่ด้วยกันไปกวนกันทำไม เนาะมา แยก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  แยกครับยังไปหากันอยู่ ไม่ไปแล้ว เอ้ยยังไม่ไปหากันอยู่ พอแล้วนี่ถอย ถอยเด้อ ครับก็ขออนุโมทนากับ ทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ในแต่ละวันก็มี อะไรหลายอย่างหลายๆอย่างที่ ถ่ายให้กับ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะก็ ขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนเถิด หยุดดิ โดนจับขังแล้วโดนจับขังแล้ว เออเดี๋ยวผมขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวช่วยแยกไก่ก่อนไก่เขาไม่ยอม ไก่ชนพันไก่ชนให้ชนกันอย่างเดียว ชนสู้กันถึงชีวิตเลยนะ ครับก็ขอยุติวันนี้พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ